สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวัน พฤหัสนะครับที่3นะฮะเดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับใครที่มี ทำอะไรก็ตามวันนี้นะครับเรียกว่าไม่มีเรื่องงามยามดีครับใครที่มีภารกิจสิ่งใดที่ทำก็ต้องระมัดระวัง เป็นพิเศษสักหน่อยเพราะว่า มันอาจจะมีอะไรที่ขลุกขลักหรือว่าไม่ค่อยราบรื่นนะครับอยู่บ้างนะครับในช่วงวันนี้คุณก็เตรียมความพร้อม ไว้ล่วงหน้านะครับมันก็จะ ทำให้ วันที่เราจะทำอะไรก็ตามมันจะสำเร็จได้ง่ายแล้วก็มันก็ราบรื่นได้นะครับ บางที ฤกษ์ไม่ดีแต่เราสะดวกวันนั้น เราก็เพียงแต่ ใช้เวลาก่อนหน้านั้นในการเตรียมความพร้อมเตรียมวัสดุเตรียมอุปกรณ์เตรียมเอกสารให้ รัดกุมเต็มที่พอเข้าวันที่เราสะดวก มันก็จะมีความราบรื่นด้วย ภารกิจแล้วก็ด้วยความรับผิดชอบแล้วก็ด้วยวินัยของเราเองนะครับโอเคนะ วันนี้นะครับเรื่องของเรื่องคลิปนะครับวันนี้ต้องมี แนะนำคลิปเรื่องของ โค้งสุดท้ายชีวิตคู่นะฮะ แต่ละราศีก็ แตกต่างกันนะฮะ อันนี้ราศีพิจิกมันก็เป็นชีวิตคู่ที่ โค้งสุดท้ายจะซับซ้อนหน่อยนะครับแล้วมี ชีวิตคู่บางราศีก็ชีวิตคู่ที่ ชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำนะฮะและบางราศีชีวิตคู่ก็ ต้องได้อย่างเสียอย่างนะครับนะมันก็จะมีสตอรี่อะไรที่มันจะเกิดขึ้นในเรื่องความรักนะครับความรักความผูกพัน หรือเรื่องต่างๆนานา ในช่วง2เดือนสุดท้าย ก็ลองไปฟังดูนะครับผมน่าจะลงครบแล้วนะฮะ โอเคนะ แล้วก็นะฮะในเรื่องของ วันนี้นะครับ มันมีสังเกตไหมฮะช่วงนี้เรื่องอุบัติภัยใหญ่ๆเกิดขึ้นนะครับแต่ละ ตำแหน่งของประเทศนะครับ เกาหลีนะฮะแล้วก็ต่อมาที่ ฟิลิปปินส์นะครับ แล้วก็มาอินเดียนะฮะคือแต่ละที่ก็ดูค่อนข้างน่ากลัวนะครับแล้วก็ มีคนสูญเสียนะครับอันนี้ที่น่าเศร้าใจนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังด้วย ส่วน ผมก็ต้องเตือนไว้ว่า ช่วงวันที่8นะครับจะ6 7 8อะไรประมาณแบบนี้นะครับหรือว่า8 9นะฮะประมาณนี้ครับ มันจะก่อนล่วงหน้าแล้วก็หลังล่วงหน้าวันนะครับมันก็7 8 9เอาประมาณแบบนี้นะฮะ แต่ว่าวันที่6วันฤกษ์ดีนะใครจะทำอะไรก็ตามใช้วันนั้นได้นะครับ แล้วเดี๋ยวช่วง เดือนธันวากับเดือนมกราผมก็จะทำฤกษ์ให้ดูอีกฟังได้ให้ฟังอีกครั้งนะฮะโอเคครับต่อมา เลขมงคลนะฮะไม่ลืมนะครับเลขแรกครับที่ใช้ได้แล้วก็ ใช้ได้ดีนะครับคือเลข3นะฮะ เลขต่อมาครับคือเลข7นะฮะ เลขต่อมาคือเลข6ครับ สุดท้ายคือเลข9ส่วนเลขที่ เลี่ยงๆหรือว่าไม่ค่อยถูกโฉลกครับหรือว่าไม่ใช้เลยนะครับคือเลข0นะฮะ วันนี้เลข0มันฤตยูนะครับไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อันตรายนิดหนึ่งฉะนั้น วันนี้เลี่ยงเลข0นะครับ ต่อมาฮะ สีที่ถูกโฉลกครับสีแรกครับคือสีน้ำเงินนะฮะ สีต่อมาคือสีแดงครับ สีต่อมาคือสีชมพูครับ และสีสุดท้ายที่ใช้ได้ดี คือสีทองนะฮะ ส่วนสีที่เลี่ยงวันนี้คือสีเทานะครับ เลี่ยงสีเทานะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆนะยังจำวันแรกที่ เราขี่จักรยานได้ จำได้ไหมฮะ อายุเท่าไหร่ สถานที่ไหน ใครเป็นคนสอนนะฮะจะมีสตอรี่ของแต่ละคนบางคนจำได้นะครับ บางคนก็จำไม่ได้แล้ว ของผมไม่จำได้นะฮะ จำได้ดีด้วยเพราะว่า ขี่ก็ล้มลุกคลุกคลานนะฮะเข่าถลอกปอกเปิกตามปกตินะครับในการที่จะเรียนรู้อะไรก็ตามนะฮะแต่ว่ามีสตอรี่หนึ่งฮะที่มันยังจำได้เพราะว่าช่วงนี้ผมเก็บข้าวเก็บของไปบริจาคนะฮะแต่ละสัปดาห์เยอะเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็มีรูปเก่าๆนะฮะมันมีรูปจักรยานคันหนึ่งของผมนะฮะจักรยานคันแรกนะครับคันแรกที่เป็น2ล้อนะครับไม่ใช่4ล้อนะฮะ4ล้อสำหรับเด็กนะฮะตอนเด็กๆมันก็มีแต่พอ2ล้อแบบอยากได้นะครับปรากฏว่าตอนตัวกระเปียกนะฮะเพื่อน แถวๆบ้านเขามีตังค์เขาก็เลยซื้อจักรยานนะฮะ สมัยตอนอายุ 7-8 ขวบนะฮะก็คือหลายสิบปีเลยนะ40 ปี40 กว่าปีเลยนะฮะ คันละ 5,000 ผมยังจำได้เลย คันละ 5,000 คิดดูดิเกือบ40 ปี40 ปีนะฮะ 5,000 ขนาดไหนนะครับเนี่ยเขามีตอนอายุยังไม่10 ขวบนะฮะเราก็อยากได้นะฮะเพราะว่าทุกคนเขามี 5,000 คันหนึ่ง 3,000 คันหนึ่งผมจำได้เลยนะฮะ ยุคนั้นผมว่าราคารถมันน่าจะหลักร้อยนะประมาณนั้นนะครับ แล้วก็อยากได้แล้วปรากฏว่าที่บ้านนะฮะ ก็ยังไม่พร้อมที่จะซื้อเพราะว่าราคามันก็ยังสูงนะฮะ ปรากฏว่าผมก็ลบเล้าคุณตาผมนะฮะตอนนี้ไม่อยู่ละ ก็ ท่านก็เป็นนักประดิษฐ์ ท่านก็เลยต่อจักรยานให้นะครับนี่ทำจักรยานเองนะฮะ เอาเหล็กแป๊บมานะครับเหล็กแป๊บสมัยก่อนเหล็กท่อน้ำมันหนักมากเลยนะฮะเอามาตัดเป็นโครงนะฮะแล้วก็ทำทุกอย่างจนมันเสร็จสำเร็จมาครับแล้วคันใหญ่ด้วยนะฮะเหมือนคันผู้ใหญ่เลยเพราะว่าจะ มันก็ให้ผู้ใหญ่ขับด้วยครับแต่ว่าเหมือนคันของผมนะฮะมันก็ต้องกระโดดเพราะแต่ก่อนตัวเล็กนะฮะมันก็โดดขึ้นนะครับ นี่แหละ ปรากฏว่าขี่แทบไม่ได้เลยเพราะว่าคนอื่นเขาเหล็กอย่างดีนะฮะผมจำได้ว่ามันชื่อโครงอะไรโครงโคมาเรียมโครงโคมารีอะไรสักอย่างนะฮะเนี่ยเท่าที่จำไว้แวบในหัวนะฮะ ส่วนของเราเป็นเหล็กแป๊บน้ำนะฮะที่หนักมากแล้วก็หนาด้วยนะครับ ปรากฏว่าขี่โอ้โหปัน คนอื่นเขาไปนู่นนะฮะปั่นไป4ทีเขาไปนู่นเลยนะฮะของผมปั่นเป็น10ทียังไม่ไปเลยน่องโป่งเลยเพราะมันหนักนะฮะอย่างก็ขี่อย่างกับเหล็กก้านะฮะอย่างก็เหล็กตันๆเลยนั่นแหละนะครับโอ้โหกว่าจะปั่นได้น่องโป่งเลยนั่นแหละเนี่ยยังจำ story ได้เลยว่าสมัยก่อนนะฮะก็ขี่คันนี้แหละนะครับเนี่ยก็ชื่นใจนะฮะใครเห็นเขาก็ขำกันเพราะว่ามันเป็นโครงทรงประหลาดๆนะครับเพราะว่ามันทำเองเนี่ยประมาณแบบนี้นะฮะเนี่ย story แต่ละคนมีความจำกันได้ไหมว่า ครั้งแรกอายุเท่าไหร่นะฮะของผมน่าจะสัก ขี่2ล้อครั้งแรกได้นะสัก 8-9 ขวบประมาณนะฮะประมาณเนี้ยแล้วก็ ขี่ถลอกปอกเปิกนะครับล้มลุกคลุกคลานนะฮะแล้วก็สุดท้ายก็ขี่จนคล่องนะครับขาโป่งเลยในช่วงนั้นนะฮะ จนขี่ได้เก่งแล้วก็ไวด้วยนะครับ แต่ใครไม่ขี่ก็ขี่ไม่ได้นะฮะอย่างกับเวลาที่นักกีฬาเขาใส่พวกกระสอบที่ขานะครับพวกถุงทรายที่ขาแล้วไปวิ่งในทะเลประมาณนั้นเลยนะฮะเนี่ยประมาณเนี้ยก็เนี่ยจำได้ไปเลยนะฮะ จำได้ไหมว่า อายุเท่าไหร่กันนะฮะแล้วจักรยานหน้าตาไงคันแรกจำได้ไหมฮะ โอเคนะครับหลักๆวันนี้ก็เตือนนะฮะว่าเรื่องของภัย ธรรมชาติแล้วก็ภัย วันลอยกระทงนะครับหรือว่าประมาณ 7 8 9 นะฮะช่วงนี้ระมัดระวัง ใครที่ไปเที่ยวกลางคืนใครที่ไปผับนะฮะใครที่ออกเดินทางก็กลางคืนนะครับในช่วง 7 8 9 ระมัดระวังกันเยอะๆหน่อยนะฮะไม่ใช่ไม่ให้ไปครับไปได้ครับเพียงแต่ให้เตือนว่าระวังแล้วผมก็จะ พูดเป็นระยะระยะนิดนึงนะครับขออนุญาตเตือนนะครับเพราะว่าเพื่อนๆก็ผมก็เป็นห่วงเพราะว่าเห็นดาวแล้วก็ห่วงนะครับ 7 8 9 นะฮะเรื่องฟืนไฟ หรือเล่นพลุนะครับหรือว่าเรื่องของน้ำนะครับลอยกระทงด้วยนะ ลอยกระทงนี่มันเป็นบางคนก็บอกเป็นเทศกาลเสียตัวนะฮะเพราะว่ามันเป็นช่วงที่เที่ยวกลางคืนได้ครับวันเขาบอกเขามีวิจัยนะว่าวันวาเลนไทน์เนี่ย คนนะฮะเสียตัวน้อยกว่าวันลอยกระทงอีกนะครับเนี่ยมันมีวิจัยผมยังจำได้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังใครที่มีลูกมีหลานใครที่มีน้องใครที่มี เป็นเพศหญิงนะฮะจะเดินทางไปไหนมาไหนในช่วงวันนั้น หรือว่าช่วง 7 8 9ระมัดระวังกันเป็นพิเศษนะครับโอเคนะฮะไปละเดี๋ยวเราดูดวง12ราศีครับ ชาวราศีเมษพฤษภและราศีเมถุนครับวันนี้คนราศีเมษนะครับมาวันนี้เป็นวันที่คึกคักนะฮะทำกิจกรรมกิจการหรือว่าทำสิ่งใดนะครับมีแนวโน้ม เป็นไปในทางที่ดีนะฮะรวมถึงมีคนช่วยเหลือคนสนับสนุนด้วย แล้วก็ในช่วงนี้นะครับถ้าคุณต้องไปคุยเรื่องสำคัญติดต่อเจรจาต่อรองหรือว่าอาจจะเคลียร์ใจอะไรกับใครก็ตามนะครับประสบความสำเร็จนะครับในสิ่งที่คุณทำนะครับถือว่าเป็นวันที่ดีสำหรับคนราศีเมษในการทำอะไรในการเชิงรุกนะฮะเชิงรุกแปลว่าเราต้องการผลงานเราต้องการความสำเร็จเราต้องการจัดการเราต้องการเคลียร์ ทำได้เลยนะครับ ช่วงนี้ดาวประจำตัวคือดาวอังคารยังโคจรอยู่ในตำแหน่งของดาวพุธนะครับ ซึ่งไปอยู่ในบ้านของดาวพุธเนี่ย ระวังอารมณ์ช่วงนี้อารมณ์แรง บางทีก็ปากร้ายนะครับ อันนี้ยังเบาลงนะสมัยก่อนแรงกว่านี้เชื่อเลยน่ากลัวด้วยแล้วก็เรื่องของ การคุยกับใครนะครับในช่วงวันนี้อาจจะมีคนกวนประสาทหรือว่า พูดอะไรให้เราแบบไม่สบายใจนะครับ แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสผมยัง โฟกัสเรื่องของการงานมันประสบความสำเร็จมากกว่าแต่ว่าคนอาจจะทำให้เราเครียดหรือกังวลบางอย่างนะครับก็อย่าไปใส่ใจปากใครเนาะแล้วก็มีเป้าหมายนะครับสิ่งใดช่วงนี้ผมว่าคุณ รุกไวๆนะครับรุกไม่ใช่ลุกขึ้นลุกหนีนะฮะเขาเรียกว่าปฏิบัติการงานเชิงรุกนะครับไวๆนะฮะโอกาสสำเร็จมีสูงเดินทางปลอดภัยเจรจาพอได้อยู่ ระวังหลุดหลงลืม แล้วก็พวกเอกสารหรือว่า ข้าวของเครื่องใช้ช่วงนี้ระวังหายนะครับสิ่งของนะครับในช่วงแล้วก็เรื่องของการเงินครับในช่วงนี้มันมีดวงเกี่ยวกับการใช้เงินไปซื้อของที่ เราอยากได้มานานบางครั้งคุณอาจจะจำเป็นต้องซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเพื่อตัวเราเพื่อคนในครอบครัวเราหรือว่าจะไม่ต้องใช้เงินในการต่างๆจะสำเร็จนะครับเหมือนก็เป็นช่วง จังหวะที่ดวงเด่นในเรื่องของ การเงินนะครับในช่วงวันนี้ในการซื้อในการจะได้ของที่ดีราคาถูกนะหรืออย่างน้อยก็ได้ของที่ดีในราคาที่เราพึงพอใจนะครับ รวมไปถึง ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการช่วงวันนี้ก็เป็นวันที่เด่นในการทำตลาดทำการค้าแล้วก็การเปิดตลาดใหม่ๆบางคนก็จะคุยเรื่องสำคัญกับคนสำคัญนะครับ แนวโน้มสำเร็จนะครับดวงดีนะในเรื่องของ ระบบการเงินนะครับ ถ้ามีอุปสรรคมันมีแน่นอนครับ แต่ว่ามันจะแก้ปัญหาได้ มีโอกาสได้เงินพิเศษด้วยความรักทั้งคนโสดคนที่ไม่โสด ความรักวันนี้เป็นวันที่ดีนะครับจริงๆสัปดาห์นี้มันมีสัญญาณดีๆบางสิ่งบางอย่างเข้ามาเพียงแต่ว่า มันจะมีความไม่ค่อยสบายกายใจบางอย่างนะครับก็เรียกว่าคนที่โสดเนี่ยดวงเด่นมีโอกาสจะใกล้ชิดแล้วก็มีความสนิทหรือมีความสัมพันธ์นะครับที่ลึกซึ้งนะครับแนบแน่นมากขึ้นกว่าเดิมเรื่อยๆนะครับส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้ว ถ้ามีปัญหาเรื่องอะไรเกี่ยวข้องกับคนที่เรารักนะครับมันก็จะเริ่มเคลียร์ใจได้ ก็มีโอกาสจะเป็นมิตรกันนะครับหรือว่าอย่างน้อยถ้ามีอะไรที่ไม่ค่อยสบายกายใจก็จะคุยกันแล้วสบายใจขึ้นนะครับแปลว่าความรัก กับคู่ที่ มีแฟนแล้วแล้วก็ไม่ค่อยสบายกายใจกันจะค่อยๆดีขึ้นแต่โดยรวมคุยหรือใช้ไว้วานก็ยังพอที่จะ พอจะโอเคได้อยู่นะครับก็โอเคนะฮะ ช่วงนี้ระวังคนในบ้านป่วยไข้ไม่สบายสักหน่อยนะครับแล้วก็อาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้านนะครับค่อนข้างเยอะหน่อย สุขภาพร่างกายร้อนใน ปวดหัวแล้วก็วันนี้ตัวลุมๆไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวนะครับส่วนท่านที่ในวัยสวนะฮะระยะนี้การปวดหลังคอบ่าไหล่นะครับร่างกายมันไม่ค่อยสบายตัวสักเท่าไหร่มันเช่นเดียวกันนะครับดูแลร่างกายมากๆครับแล้วก็เรียกว่าต้อง พักผ่อนให้พอด้วยนะครับต่อมาฮะคนราศีพฤษภนะฮะ เป็นราศีวัวนะครับวันนี้วัวสัญลักษณ์วัวคืออดทน วันนี้อดทนหลายๆอย่างหน่อยนะครับบางทีมันมี เหตุปัจจัยให้ต้องแก้ปัญหาให้ต้องทำงานให้ต้องทำอะไรที่ยากๆนะครับก็ทำได้สำเร็จนะฮะ ระยะนี้มีข่าวดีในสิ่งที่เราทำแล้วก็รอคอย มันมีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการหมุนเงินและหมุนสำเร็จด้วยนะครับมันมีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องต่างๆที่มันติดขัดก็สามารถทำได้ วันนี้ดาวพระจันทร์โคจรอยู่ในตำแหน่งของการงาน พระจันทร์มาจากเจ้าเรือนภพสหชะ แสดงว่าวันนี้อาจจะต้องเดินทางนะครับมันมี2มุมยะนะฮะ2นัยยะนะฮะ คือ1นะครับคือมีคนมาหาเรากับ2เราไปหาเขานะครับ ก็คือบางคนต้องทำงานอยู่เฉยๆหรือว่าจะปกติก็ทำงานโดยที่ไม่ต้องยุ่งกับใครแต่วันนี้มันต้องยุ่งกับใครนะครับหรืออย่างน้อยก็ มีอะไรให้ทำเยอะเป็นพิเศษนะครับ ก็เรียกว่า ดาวการงานก็ค่อนข้างจะมีภารกิจเยอะนะครับ ต่อมาครับเรื่องของ การงานอีกอย่างครับในช่วงนี้คือผู้ใหญ่ ให้การสนับสนุนช่วยเหลือถ้ามีปัญหาอะไรก็ตามปรึกษาหรือผู้ใหญ่นะครับก็ยังช่วยเหลือได้ ผมว่าคุณเอาตัวรอดในเรื่องของการงานได้นะครับก็โอเคอยู่เนาะต่อมาเรื่องของ การเงินครับระยะนี้ ดาวการเงินเป็นที่น่าพอใจ พอที่จะหมุนเงินได้ทันหรือถ้ามีปัญหาเรื่องการเงินก็จะหมุนเงินได้ แล้วก็มีข่าวดีเกี่ยวกับการเงินนะครับใครค้าขายใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการมีสัญญาณดีๆเข้ามานะครับ อาจจะไปทำงานอะไรเพิ่มเติมหรืองานพิเศษก็ได้นะครับก็เลยทำให้มีโอกาสมีความหวังเรื่องการเงินนะครับก็โอเคถ้าจะต้องแก้ปัญหาหรือจะแก้ปัญหาได้นะครับ แต่ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้านและครอบครัว วันนี้สูงขึ้นเป็นพิเศษนะครับ save หน่อยเนาะแล้วก็ ความรักนะครับระยะนี้คนที่โสด ดาวความรักคือดาวอังคารช่วงนี้โคจร ยังอยู่ในมุมที่คุยกันได้ไม่ค่อยกี่ประโยคนะครับก็แปลว่า ระวังการทะเลาะกันระวังคุยแล้วไม่เข้าใจกันระวังคุยแล้วรู้สึกว่า มีเรื่องไม่ค่อยสบายกายใจบางอย่างเกิดขึ้นนะครับก็ระมัดระวังอารมณ์นิดนึงแล้วกันเนาะ บางทีต่างคนต่างมีอีโก้นะฮะมันก็เลยหรือว่าต่างคนต่างดูยุ่งๆเครียดๆนะครับแล้วก็ได้มาเจอกันแล้วก็เลยกลายเป็นว่าช่วงนี้อารมณ์ไม่ค่อยสบายใจนะครับฉะนั้นใครที่ รู้ทันก็พยายาม อารมณ์อร่วยนะครับแล้วก็พยายามคุยเรื่องดีๆสบายใจกันแล้วกันนะครับมันก็จะผ่านพ้นวิกฤตไปได้ครับแล้วก็เรื่องของสุขภาพร่างกายเจ็บคอเวียนหัวปวดเรียกว่าปวดตานะครับหรือว่ามีปัญหาเรื่องสายตาตาเจ็บตาอักเสบนะครับ ต่อมาท่านที่อยู่ในวัยสวครับในช่วงวันนี้ที่ต้องระมัดระวังคือดวงตาเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็อาการปวดหลังคอบ่าไหล่นะครับแล้วก็คันตามเนื้อตัวครับโอเคต่อมาชาวราศี เมถุนครับ กิจกรรมของราศีเมถุนนะครับ เรื่องการงานครับ เรื่องแรกครับคือมีเรื่องของคน เรียกว่าจับผิดนะครับต้องระมัดระวังคนจับผิดช่วงนี้ดาวอังคารโคจรทับนะครับอังคารมันคือภาระมันคือความยุ่งยากนะครับมันคือ ภารกิจที่เพิ่มขึ้นมานะครับ แสดงคนราศีเมถุนมันมีโอกาสที่จะมีภารกิจจุกจิกเพิ่มเข้ามา มีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแก้ปัญหาที่เยอะขึ้น มีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการจัดการนะครับเรื่องของ งานที่ค้างคานะครับแสดงว่าวันนี้ดู งานหลักก็ทำงานพิเศษก็ทำงานมีคนใช้ไว้วานก็ทำนะครับฉะนั้นช่วงนี้งานจะยุ่งๆหน่อยนะครับ แล้วก็ต่อมา <coughs> ดาวการงานนะครับในช่วงนี้มันมีมุมดาวนะครับ ดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์อยู่ตำแหน่งภพปุตตะแปลว่าต้องติดต่อเจรจาต่อรองหรือว่าต้องคุยกับคนนะครับหรือว่าจะต้อง เรียกว่าปฏิสัมพันธ์กับคนเยอะหน่อยครับฉะนั้นวันนี้ถ้าใครที่แบบเป็นคนชอบอยู่นิ่งๆอยู่คนเดียวครับจะรำคาญหน่อยเพราะว่ามันจะมีสังคมหรือว่าต้องทำอะไรที่มันลำบากใจผมใช้คำว่าวันนี้อาจจะมีภารกิจที่ทำแล้วลำบากใจนะครับก็ได้นะครับบางทีเราไม่ต้องยุ่งกับคนแต่ว่าไอ้ภารกิจที่ทำมันทำให้เราแบบเหนื่อยใจเป็นพิเศษนะครับฉะนั้นประคองประคองเลยนะโอเคครับต่อมาเรื่องของ การเงินหมุนเงินทันครับถ้าใครที่กลัวเรื่องการเงินจะหมุนไม่ทันหมุนทันครับแล้วก็มีข่าวดีเกี่ยวกับการเงินหรือว่าสามารถจะแก้ปัญหาเรื่องการเงินได้นะครับแล้วก็มีการซื้อของที่เราถูกใจซื้อของที่ให้กับคนที่เรารักให้หรือให้กับคนในครอบครัวค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับการกินเริ่มสูงขึ้นต้องระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยนะครับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวช่วงนี้มีดวงเกี่ยวข้องกับการเจรจาต่อรองสำเร็จช่วงนี้ดวงสามารถทำงานเชิงรุกได้นะครับโอกาสที่จะสำเร็จมีสูงนะฮะฉะนั้นช่วงนี้ลุยเต็มที่ สำหรับคนที่มีธุรกิจส่วนตัวส่วนคนที่ทำงานทั่วไปวันนี้ประคองประคองนิดนึงอาจจะมีคนจับผิดแล้วก็คนที่ทำให้เราแบบรำคาญใจนะครับอย่าถือสาความกับใครมากแต่ต้องระมัดระวังตัวเราหน่อย ความรักครับ ช่วงในคนที่โสดนะครับก็เป็นช่วงที่มันมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของ คนใกล้ตัวนะครับต้องบอกว่า ช่วงนี้จะมีใครที่เรารู้จักหรือสนิทเนี่ยแนะนำใครให้เรานะครับเพื่อนของเพื่อนอะไรเงี้ยนะครับช่วงนี้คนที่โสดก็อาจจะต้องเจอคนที่แนะนำนะครับกับอีกอย่างหนึ่งคือช่วงนี้ไปเจอกันในที่ทำงานนะครับ <coughs> โทษครับบางทีมันมีเรื่องของการพบเจอทั้งเจอในที่ทำงานหรือว่าอาจจะทำงานแล้วไปทานข้าวกลางวันที่ไหนแล้วก็ไปเจอกันนะครับก็คือเจอกันในระหว่างการทำงานนะครับโอเคต่อมาเรื่องของ คนที่มีคู่แฟนนะครับวันนี้เป็นความที่ดีนะครับในการที่พบเจอพูดคุยหรือว่าให้ช่วยเหลือหรือแก้ปัญหาให้กันและกันนะครับวันนี้มีข้อดีอย่างคือแฟนสามารถจะช่วยบางเรื่องได้ดีเป็นพิเศษฉะนั้นช่วงนี้ถ้าคุณอยากให้แฟนทำอะไรให้จงพูดซะนะครับสุขภาพร่างกายครับในช่วงวันนี้คือ 1 กรดไหลย้อน 2 ปวดหัวปวดหลังคอบ่าไหล่ข้อ 3 ระวังภูมิแพ้ท่านอยู่ในวัยสวดวงตาตาเจ็บตาอักเสบ เจ็บคอร้อนในนะครับมีปัญหาเรื่องของระบบทางเดินหายใจนะครับช่วงนี้บางทีก็เหนื่อยง่ายด้วยนะฮะดูแลร่างกายด้วยนะครับต่อมาครับดูบทสรุปครับคนราศีเมษครับเสน่ห์ชาวราศีเมษเสื้อผ้าครับวันนี้เน้นนะครับสีเข้มๆครับแล้วก็โงเ่เฮงเด็กของใบหน้าครับวันนี้อยู่ที่ดวงตาครับคิ้วนะฮะแล้วก็ทรงผมครับวันนี้ให้ดูเด่นเป็นพิเศษครับแล้วก็กิจกรรมหน้าที่การงานนะครับวันนี้ดีในเรื่องของการจัดการเรื่องใหม่ๆ มีโชคจากการติดต่อเจรจาดาวพระจันทร์นะครับช่วงนี้โคจรอยู่ในภพลาภะ ก็เรียกว่ามีข่าวดีเกี่ยวกับคนในครอบครัวที่ช่วยเหลือเราได้ช่วงนี้ใช้ไหวพริบนะครับในการแก้ปัญหานะอย่าตรงไปตรงมาเกินนะครับรวมถึงช่วงนี้อารมณ์หงุดหงิดง่ายครับดาวอังคารดาวประจำตัวอยู่บ้านของดาวเรือนดาวพุธช่วงนี้อารมณ์จะสวิงหรือว่ามีเรื่องให้เราไม่ค่อยสบายใจหรือกังวลใจนะครับในช่วงนี้เนาะก็ดูแลสภาพอารมณ์แล้วก็อย่าห้ามโมโหอย่าพิมพ์อย่าพูดนะฮะเดี๋ยวจะเดือดร้อนแล้วก็ทำให้ตัวเองเดือดร้อนตามมาได้นะครับโอเคเนาะความรักก็ยังพอจะโอเคนะครับมันมีความลงตัวขึ้น คนโสด ดวงจะสนิทกับคนที่เข้ามามากกว่าเดิมคนที่มีคู่อยู่แล้วแล้วถ้ามีปัญหาเรื่องคู่ครองกันมาแต่แรก จะค่อยๆสมานฉันท์แล้วก็ค่อยๆเชื่อมกันนะครับดีขึ้นทั้งคู่เลยนะครับโอเคเนาะต่อมาครับ คนราศีพฤษภครับ ช่วงนี้ครับ เสน่ห์ชาวราศีพฤษภเสื้อผ้านะฮะวันนี้เน้นสีสันสว่างสดใส โงเ่เฮงในคอมเมนต์ครับวันนี้อยู่ที่ดวงตานะครับแล้วก็ปากตำแหน่ง2ตำแหน่งนี้ให้โดดเด่นเป็นพิเศษ กิจกรรมที่ทำนะครับ วันนี้ดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแก้ปัญหาก็เยอะหน่อยนะฮะจริงๆเนี่ยผมก็พูดบ่อยนะครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ช่วงนี้แก้ปัญหาเยอะช่วงนี้มีอะไรให้ทำเยอะช่วงนี้ภารกิจ มันถี่เป็นพิเศษนะครับฉะนั้นบางคนก็บอกว่ามันไม่เหนื่อยเพราะว่ามันชินแล้วก็ได้แต่ให้รู้ว่ามันไม่ว่างนะครับ ฉะนั้นถ้าวางแผนได้ดี มันก็ยังพอมีเวลาแต่ถ้าไม่ได้วางแผนล่วงหน้า มันจะยุ่งวุ่นวายตลอดวันมาเป็นสัปดาห์แล้วนะครับอารมณ์แบบนี้เนาะก็ประคองหรือวางแผนดีๆนะครับ การเงินหมุนได้ทันนะฮะแล้วก็การเจรจาติดต่อต่อรอง ประสบความสำเร็จนะครับมันมีภารกิจใหม่ๆกำลังเข้ามาเพราะว่าดาวพระจันทร์โคจรอยู่ในตำแหน่งของเรือนภพกรรมะคือการงานอาจจะมีภารกิจอะไรเพิ่มเติมเข้ามานะครับก็ทำได้ดีด้วยแหละนะโอเคครับต่อมาคนราศี เมถุนครับ เสน่ห์ชาวราศีเมถุนเสื้อผ้า วันนี้เน้นทูโทน2สีกันแล้ว แล้วก็โงเ่เฮงเด่นของใบหน้าครับ วันนี้อยู่ที่ปากผิวหน้าเกลี้ยงเกลา ล้างหน้าให้ผ่องและให้สะอาดออร่าแต่งหน้าให้ดูออร่าพุ่งๆขึ้นมานะ กิจกรรมนะครับที่ทำวันนี้ก็มีความคืบหน้า เอาจริงๆก็ไปในทางที่ดีขึ้นนะครับแต่ว่าภารกิจก็ค่อนข้างเยอะ มันมีดวงเกี่ยวกับการแก้ปัญหาเยอะ ดาวอังคารที่ทับ มันให้ภารกิจที่ ลำบากใจนะฮะ ฉะนั้นช่วงนี้ผมว่าทำตามหน้าที่ไปนะครับ บางทีมีทั้งเรื่องหรืองานหรือตัวอะไรก็ตามที่ทำให้ลำบากใจนะครับบางทีทำให้เราแบบ คืนไม่เข้าคายไม่ออกนะฮะ ฉะนั้นทำตามหน้าที่ไปนะผมว่าอย่าเพิ่งรีบไปคิดอะไรมากเดี๋ยวประคองประคองอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวดาวเด่นๆมันจะเริ่มช่วยเสริมเราเข้ามานะครับฉะนั้นช่วงนี้พยายามอย่าสติแตก แล้วก็อย่าทำอะไรที่มันพลิกแพลงหรือว่าซิกแซกเกินนะครับทำอะไรตรงไปตรงมาหรือว่าทำอะไรก็เรียกว่าอยู่ในกรอบอย่าผิดกฎอย่าผิดระเบียบนะครับเดี๋ยวเดือดร้อนได้นะฮะโอเคนะครับ จบครับขอบคุณที่ติดตามมากๆนะครับท่านที่ฟังคลิปในช่วงกลางคืนขอให้หลับนอนหลับสบายแล้วก็ท่านที่ฟังคลิปในช่วงวันถัดไปขอให้เป็นวันที่ดีมีความสุขอะไรที่ยากๆขอให้ง่ายแล้วก็มีความเข้มแข็งนะครับมีเรื่องดีๆเข้ามาโดยเฉพาะเงินทองเข้ามาเยอะๆนะไปแล้วครับเป็นกำลังใจเสมอพรุ่งนี้เจอกันนะครับที่เก่า เวลาที่ว่างก็เข้ามานะครับผมรออยู่ที่นี่นะครับ24 ชั่วโมงครับสวัสดีครับ